กอรมน.เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ปัจจุบันสถานการณ์ปัญหาด้านความมั่นคงของประเทศไทยมีระบบผสมผสานระหว่างรูปแบบเก่าและรูปแบบใหม่การแก้ปัญหาจึงจำเป็นต้องมีการวิเคราะห์และประเมินปัญหาของแต่ละพื้นที่ให้ชัดเจนโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเพื่อจะแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดและดำเนินการควบคู่กับการพัฒนาคนและชุมชนดังเช่นแนวทางการทำงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1ส่วนแยก 2ที่แก้ปัญหาความมั่นคงและภัยคุกคามพร้อมส่งเสริมความมั่นคงให้กับประชาชนจากฐานราก
เมื่อเราสร้างกระบวนการรับรู้ให้เขาได้รับทราบในการ ป้องกันนะครับแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ย ลำดับต่อไปนะครับในขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็ต้องสร้างความยั่งยืนให้เขาสร้างกระบวนการรู้ในเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับในส่วนหนึ่งก็มีโครงการที่ได้รับการประสานให้เผยแพร่ลงมาในพื้นที่จากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในก็คือในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลนะครับเอาลงมาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้นะครับได้เอาไปเป็นตัวอย่างนะไปทำในพื้นที่ของตัวเองนะครับหรือเราจะตั้งเป็นลักษณะของศูนย์การเรียนรู้สำหรับในการเรียนรู้นะครับ ของพื้นที่ต่างๆนะครับเราก็ได้เอา ผู้ที่มีความรู้เรื่องเกษตรลงมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในส่วนของกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1ส่วนแยก2นะก็มีพื้นที่นะอยู่ในพื้นที่ตั้งปกตินะครับก็คือกองกำลังสุรศรีหรือกองพลราบที่9เนี่ยนะครับก็จะมีโครงการนะเกษตรนะครับหรือเรียกว่าโครงการทหารพันธุ์ดีเนี่ยนะครับเป็นแบบอย่างนะครับที่จะให้เผยแพร่เป็นตัวอย่างนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยส่วนนี้ก็ได้มีเมล็ดพันธุ์ที่จะมาแจกจ่ายนะครับให้กับพี่น้องประชาชนด้วย
โครงการทหารพันดี โครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อพระราชทานแก่ประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆในพื้นที่ใกล้เคียงและพระราชทานให้ทหารที่มีความสนใจในด้านการเกษตรได้มีโอกาสเรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการปลูกผักปลอดภัยสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดและกระจายความรู้สู่ชุมชนในท้องถิ่นของตนเองต่อไปดังมีพระกระแสรับสั่งว่าพื้นที่ดำเนินโครงการต้องมีดินดี น้ำดี อากาศดี และเมล็ดพันธุ์พืชต้องดีด้วย ซึ่งในท้องตลาดนั้นเมล็ดพันธุ์มีราคาแพง การผลิตเม็ดพันธุ์นี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัย โดยการผลิตนี้ด้วยเราเอง และนำออกไปช่วยเหลือประชาชนต่อไป และเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุด ไม่มีเจือปน เน้นการใช้ธรรมชาติมากที่สุด ไม่มีสารเคมี และผักที่ปลอดภัย รับรองโดยกรมการเกษตร ต้องได้รับ GAP การเก็บเกี่ยวต้องใช้ด้วยมือ ซึ่งทหารจะเป็นหน่วยงานที่ทำได้ดีที่สุด โดยกองพลทหารราบที่ 9 ได้ดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดี โดยจัดตั้งบนพื้นที่ของหน่วยจำนวน 3 หน่วย ประกอบด้วย กรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ 9 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 9 และกองพันทหารช่างที่ 9 โดยเป็นการจัดการเกษตรแบบครบวงจร ตั้งแต่การปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และการพัฒนาระบบการจัดการน้ำ
ตรงนี้เป็นโครงการที่เราเรียกว่าโครงการศูนย์การเรียนรู้ หรือเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นแปลงที่เราเป็นแปลงสาธิตด้านการเกษตรนะของกองพลราบที่ 9 นะครับ นอกจากที่กอ.รมน.ภาค 1 4 2เนี่ยจะ พัฒนานะสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านตามแนวชายแดนแล้วเนี่ย เรายังพยายามที่จะสร้างศูนย์เรียนรู้นะครับให้เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้เข้ามาศึกษา แล้วก็นำตัวอย่างเหล่านี้ ไปใช้กับชีวิตประจำวันในพื้นที่ของตนเองนะเรามองภาพว่าการที่จะให้เข้มแข็งนะครับและยั่งยืนเนี่ยต้องระเบิดจากภายในก็คือพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความรู้นะครับสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตนเองนะครับโดยการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ส่วนหนึ่งก็เราเรียนรู้จาก ศาสตร์ของพระราชา กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1 แยก 2เนี่ยก็พยายามจะ เดินตามนะครับตามรอยพระองค์ท่านนะครับแล้วก็เอา ศาสตร์ความรู้เหล่านี้นะครับไปสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับให้เขาได้อยู่ดีกินดีนะครับแล้วก็มีความยั่งยืน สำหรับในพื้นที่โซนนี้นะครับมีเนื้อที่ประมาณสัก30ไร่เศษนะครับเราก็จะกองพลราบที่ 9 หรือกอ.รมน.ภาค 1 แยก 2เนี่ยก็บูรณาการในภาพรวมเนี่ยให้มีลักษณะแบบครบวงจรนะครับมีการปลูกพืชหมุนเวียนนะครับมีการเลี้ยงสัตว์นะครับมีการบริหารให้ได้มีการศึกษาว่าเราจะมีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปียังไง
ตรงนี้คือการทำปุ๋ยหมัก อินทรีย์ที่ว่าเอาไว้ทำเป็นปุ๋ยเม็ด เพื่อเอาไว้ใส่ ต้นไม้ ประมาณ2เดือน ประมาณ2เดือน เราก็จะทำเป็นปุ๋ยได้ มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักเป็นเหมือนดินเลย แล้วเราก็เอาไปทำปุ๋ยเม็ด นี่ก็คือสถานที่ที่เราเอาไว้เพาะเลี้ยงไส้เดือน เพาะเลี้ยงไส้เดือนเพื่อเอาไว้ทำเป็นปุ๋ย มูลไส้เดือนเอาไว้ทำปุ๋ยมูลไส้เดือนเพื่อใส่พืชผักผลไม้
ก็เป็นศูนย์เพาะพันธุ์ปลาในส่วนของพื้นที่ภาคตะวันตกครับเป็นปลานิลจิตรลดาครับจุดประสงค์หลัก2จุดประสงค์ก็คือ1เพื่อเลี้ยงชีพ2เพื่อนำไปเพาะและขยายพันธุ์ต่อไป
การเกษตรแบบครบวงจรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายในกองพลทหารราบที่ 9 นอกจากเป็นศูนย์ถ่ายทอดความรู้แล้วยังเป็นการส่งต่อผลผลิตต่างๆไปให้ประชาชนในทุกช่วงแม้ในยามปกติและสถานการณ์โควิดเช่นนี้
เราส่งเข้าในศูนย์ของโครงการทหารพันธุ์ดีนะครับเพื่อ ส่งให้กับมูลนิธิของกรมสมเด็จพระเทพนะครับท่านจะเอาไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ไปปลูกในพื้นที่นะครับ
ที่ประสบภัยต่างๆนะครับเรื่อง
ก็ไปใช้ในครัวเรือน
น้ำท่วม
ครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1 ส่วนแยก 2 หรือกองพลราบที่ 9 เนี่ยก็ได้จัดขึ้นนะครับซึ่งเป็นโครงการในด้านของการเลี้ยงสัตว์นะครับตรงนี้เป็นโรงเลี้ยงเพาะพันธุ์ไก่ดำ
สำหรับไก่กระดูกดำนะครับที่ เรา จัดเลี้ยงอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็รับพระราชทานมาเมื่อปี 2561 นะครับ ซึ่งเริ่มแรกเลยก็คือจำนวน 150 ตัว ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ทำการ แจกจ่ายให้กับ โรงเรียนตามแนวชายแดนไปแล้วนะครับ ระบบการเลี้ยงของเราก็คือจะให้เลี้ยงโดยธรรมชาตินะครับ ซึ่งให้ฟักนะครับ ฟักเองนะครับ ผสมพันธุ์เองโดยธรรมชาติ แล้วก็จะ มีเจ้าหน้าที่มาจดบันทึกนะครับ เมื่อ ทำการฟักเสร็จเรียบร้อยก็จะเข้าไปโรงอนุบาล ซึ่งอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ
ในส่วนนี้ก็ถ้าเกิดได้โตขนาดพอเหมาะที่เราจะมอบให้กับชาวบ้านโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนตามแนวชายแดนเนี่ย นะเราเอาไปขยายพันธุ์นะครับให้กับโรงเรียนได้เพาะต่อนะครับเราก็จะเหมือนกับขยายเครือข่ายออกไป
ในช่วงโควิดแบบนี้เราก็ ปลูกพืชที่เกี่ยวกับ
สมุนไพร ช่วยด้วยนะครับซึ่งว่าตอนนี้การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ทางโครงการทหารพันธุ์ดีของกองพลราบที่ 9 เนี่ยก็ให้หน่วยนะครับที่มีแปลงปลูกพืชนะครับได้เอา ฟ้าทะลายโจรนะครับซึ่งเป็นเอาพันธุ์มาจากโรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะครับเอามาปลูกสาธิตนะครับเพื่อผลิตนะครับเป็นตัวยาเพื่อสมุนไพรที่จะช่วยยับยั้งเชื้อนะครับอันนี้เราก็ได้เข้ามาปลูกประมาณ1ไร่นะครับก็อยู่ในช่วงของเป็นคล้ายๆเป็นล็อตแรกนะครับที่จะปลูกนะครับแล้วก็ระยะเวลาก็เก็บผลผลิตประมาณสัก120 วันนะครับก็จะ เมื่อได้ดอกออกดอกประมาณ 20-50% เนี่ยนะครับเราก็จะตัดต้นนะครับแล้วก็เอาไปล้างเอาไปตากนะหั่นแล้วตากนะครับแล้วก็บดนะแล้วบรรจุในแคปซูลนะครับ ก็คิดว่า ก็จะเป็นตัวอย่างแล้วก็ขยายผลนะครับเอาไปให้พี่น้องนะประชาชนในหมู่บ้านนะตามแนวชายแดนนะครับที่ แผนแพทย์แผนไทยเนี่ยเข้าไปไม่ถึงนะครับก็จะเอาผลผลิตเหล่านี้ไปขยายผลนะครับให้เขาได้มีใช้นะครับก็ทำให้เป็นยาประจำบ้านได้นะครับก็จะช่วยเขาได้อีกทางหนึ่ง
การส่งเสริมความมั่นคงให้กับประชาชนจากฐานราก เริ่มจากการกินดีอยู่ดี และจะช่วยให้ประชาชนมีความสุข มีชีวิตที่ดีขึ้น และเกิดความยั่งยืนตลอดไป กอ.ร.มน. เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส